จากร้านลีมอเตอร์โคราชนะครับ วันนี้ร้านลีมอเตอร์โคราชขอนำเสนอนะครับ โรตารี่นะครับโรตารี่สวยๆนะครับ ขนาดความกว้างอยู่ที่160เซนนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ฟันตีสวยๆเลยนะครับ จากร้านลีมอเตอร์โคราชนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ตัวนี้ราคา 17,000นะครับ 17,000นะครับ ถ้ารวมยอยด้วยเพิ่มอีก 2,000 บาทนะครับ รวมยอยด้วยนะครับ เพิ่มอีก 2,000 บาทนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ วันนี้ตัวนี้สภาพสวยมากเลยนะครับ ของเก่าจากญี่ปุ่นนะครับ ไม่เคยใช้งานในเมืองไทยนะครับ ใบยังสวยกริบทุกใบเลยนะครับ ก็สนใจติดต่อเข้ามาได้ที่ลีมอเตอร์โคราชนะครับ หรือเข้าไปเยี่ยมชม ในเพจลีมอเตอร์โคราชของเรานะครับลีมอเตอร์เพื่อนเกษตรกรไทยนะครับ สวัสดีครับ
ไปไว้ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ต้อง